กับดักเบญจมาศถังซานคือสหายข้า ถ้าอยากจะฆ่าเขา เจ้าจะต้องผ่านด่านข้าไปสักก่อน ต่อให้ระดับพลังวิญญาณของเจ้าสูงกว่าข้านิดหน่อยอย่างมากแล้วเจ้ากับข้าก็ตายไปด้วยกัน
ด้วยฝีมือของอสรพิษเข้าเกรงว่าวิญญาจารย์พันกว่าคนที่เราพามาคงจะเอาชนะพิษเขาได้ยากแต่ตอนนี้ก็ต้องเผชิญหน้ากับเขาคนเดียวและยังมีการรวมพลังโจมตีของสามเหลี่ยมเหล็กทองคำ2 คน แต่เท่าอสรพิษตัวดี ไม่ได้การ ขาดสูญพลังวิญญาณไปเยอะแล้วถ้ากายแท้วิญญาณยุทธสลายข้าก็ไม่มีค่าใดๆในภารกิจนี้อีกต่อไป ต้องลงมือรุนแรงก่อน ฮะ พวกโง่ไม่ลงมือให้รอบคอบ
เฮ้ย
เห็นได้แต่เงา ไม่เห็นวงแหวน เขาคือ
ฮะมารอสูร
มารอสูร นี่เจ้าก็มาด้วยเหรอ
เสียเวลาข้ามากไปแล้ว รีบลงมือกันเถอะ ข้ากันเท่าอสรพิษเองเจ้าจัดการเป้าหมายภารกิจจะได้กลับไปกินดื่มให้สำราญสักที
ราชทินานามพรหมยุทธ์อีกหนึ่งทั่วทั้งราชอาณาจักรโต้หลัวมีราชทินานามพรหมยุทธ์แค่ไม่กี่คนตอนนี้มี3คนรวมอยู่ที่นี่
ประมือกันครั้งก่อนวิญญาณยุทธกับดักเบญจมาศป้องกันอสรพิษข้าไม่ได้ถ้าอย่างนั้น ลงมือที่เขาก่อนก็แล้วกัน ทักษะที่เจ็ด กายแท้วิญญาณยุทธ มารอสูร ถ้ากล้าแต่ต้องถังซานก็เตรียมรอการแก้แค้นของความตายซะ
นี่คือการแก้แค้นของเจ้าเหรอ หากไม่พอใจข้าจริงๆแล้วก็ ทำไมไปลงมือกับถังซาน มาลงมือกับข้าดีกว่า
คิดว่า ข้าไม่กล้างั้นเหรอ
เนตรปีศาจสีม่วง
เฮ้ย
เก้าสมบัติเลื่องชื่อ1เรียกพลัง2เรียกเร็ว3เรียกวิญญาณ4เรียกป้องกัน
ทักษะที่สี่ ผลดาวตกพยัคฆ์ขาว
ทักษะที่สี่ เสียงคำรามพญาหงส์ทลายสวรรค์
ทักษะสายตายอดเยี่ยมเสียดายที่พลังวิญญาณของเรามันต่างระดับกันมากเกินไป
ฮะ ลำแสงสีม่วงทอง
เฮ้ย กา โอ้โห
เฮ้ย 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 เฮ้ย